มาดูกันนะคะว่าสถานการณ์รอบตัวคุณนะคะจะเป็นอย่างไรนะคะ ใน 7 วันนี้นะคะ สถานการณ์รอบตัวคุณจะเป็นอย่างไรใน 7 วันนี้ ว้าว บุคคลบางท่านนะคะ จะได้เริ่มต้นงานใหม่ สิ่งใหม่ๆนะคะ ธุรกิจใหม่ๆ ไพ่ของการเริ่มต้นนะคะ 1ไม้เท้านะคะ Page of Swords นะคะ เด็กถือดาบ ไม่ว่าจะเป็นงานธุรกิจของคุณนะคะ งานนี้นะคะจะนำพานะคะ ซึ่งความสำเร็จมาสู่คุณนะคะ ซึ่งอาจจะมีปัญหา บ้างเข้ามาบ้างนะคะ ในเรื่องของบริวารนะคะ แต่นะคะ คุณนะคะ จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานของคุณเป็นอย่างมาก คุณ สมหวังนะคะ คุณจะ บรรลุเป้าหมายของคุณนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ ว้าว 9 เหรียญนะคะ คุณจะมีชีวิตที่ มีความสุขนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินด้วยนะคะ นอกจากได้เริ่มงานแล้วนะคะ การเงินของคุณก็ดีก็ปังด้วยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตเลยทีเดียวนะคะ 9 ถ้วยนะคะ แล้วก็ 9 เหรียญนะคะ ชีวิตที่ประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องโดยเฉพาะในเรื่องของการงาน ในเรื่องของธุรกิจต่างๆนะคะ บางคนบางท่านได้เจอรักนะคะ ได้เจอรัก คนรัก หรือไม่ก็คนที่มีคนรักอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะแต่งงานแล้วหรือว่าเป็นแฟนนะคะ คบหาดูใจนะคะ เขานะคะจะคอยสนับสนุนคุณนะคะ ในเรื่องของการเงินด้วย หรือไม่ก็คบกันนะคะ เป็นคู่บุญคู่บารมีนะคะ อาจจะส่งเสริมกันในเรื่องของการเงินนะคะ คุณคนโสดคุณจะได้เจอคนถูกใจนะคะ ว้าว เป็นไพ่ของความสำเร็จนะคะ เป็นไพ่ของความสำเร็จ แม่หมอต้องปิดไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวโดนแบนนะคะ ไพ่ของความสำเร็จนะคะ เป็นไพ่ที่ดีมากๆนะคะ ทุกใบเลยนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จ มีบริวารนะคะ มีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนคุณนะคะ การงานปังนะคะ การเงินก็ปังด้วยนะคะ ความรักก็ดีได้เจอรักได้เจอคนถูกใจนะคะ ได้เริ่มต้นงานใหม่ๆนะคะหนึ่งไม้เท้า เป็นงานที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จมีเงินมีทองนะคะร่ำรวยเงินทองนะคะ ยังไงขอให้ ทุกคนมีแต่สิ่งดีๆ ประสบความสำเร็จในชีวิตทุกด้านนะคะ การเงินการงานความรักนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามแม่หมอเมมูเตลูด้วยนะคะ